โดดว่าโดดว่าโดดได้เป็นหยัง โอ้ยปลาบูพี่น้องพี่น้องปลาบู พี่น้องปลาบูไง ว้ายช็อตเด็ด พี่น้อง ปลาบู ปลาขาวพร้อมตัวนึงพี่น้องจ๋า โอ้ยมันมันมัน สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบกับสาวอีสานบ้านๆจ้ามื้อนี้สาวอีสานบ้านๆสิพาพี่น้องมายกกระด้งนำกันจ้าหลังจากที่สาวอีสานบ้านๆบ่ได้มายก2มื้อแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็แดดฝนบ่ตกจ้าเพิ่งสิแดดมื้อนี้ล่ะพี่น้องจ้าแล้วก็น้ำก็เริ่มลดลงหลายแล้วพี่น้องสาวอีสานก็สิลองมาจอมเบิ่งปลาเบิ่งว่าสิได้บ่จ้าเดี๋ยวเราไปลุ้นนำกันจ้า โอ้ยปลาโดดออก พี่น้องปลาโดดออก โอ้ย ปลาโดดออกพี่น้อง3-4ตัวพุ่นน่ะ เสียดายเด้พี่น้องจ๋า ซอสนี่ ยกบ่ทันฮอดปลา ปลาขาว3ตัวโดดออกเบิดเลยพี่น้องยกบ่ทันจ้ากระดุงมันหน่อยโพดมั้งหรือจังใดบุล่ะ ปลาขาวน้อยตัวหนึ่งจ้า เสียดายเสียดาย มื้อนี้สาวอีสานมากับหมู่2คนจ้า หมู่อยู่ฟากพุ่นพี่น้อง อยู่ทางปากทางพุ่นละอยู่เทิงปากทางพุ่นละจ้าส่วนสาวอีสานย้ายมาอยู่โฮมพี่น้องมันแดด ยกปลาบ่ได้ปลาแดดร้อนก็บ่ไหวคือกันเนาะจ้าพี่น้องจ้า โดดว่าโดดว่าโดดได้เป็นหยัง โอ้ยปลาบูพี่น้องพี่น้องปลาบู พี่น้องปลาบูไง ว้ายช็อตเด็ด พี่น้อง ปลาบู ปลาขาวพร้อมตัวนึงพี่น้องจ๋า โอ้ยมันมันมัน โอ้ ตื่นเบิด อ๋อได้มองดีแล้วบัดเนี้ย น้องสาวอีสานดีใจได้อยู่หมองดีแล้วบัดเนี้ย จอบไปหาคำนี่แหละค่ะมันถือ บางหันกระโดดไปแล้วสามตัว นี่เอาปลาบูแทนบัดเนี้ยพี่น้อง โอ้ยเด็กปนแล้วพี่น้องจ๋า ของก็อยู่เลิกๆอยู่ต่ำให้ ปิดง่าของก็มาสิโดดพี่น้อง <laughs> คันบ่ง่ายก็บ่ได้กินเด้นะพี่น้อง สาวอีสาน อ้ายพี่น้องได้เบิ่งซอสเด็ดแล้ว ยกซ่าบ่ได้ พี่น้องได้เบิ่งซอสเด็ดแล้วจ้าพี่น้องสาวอีสานว่าสิบ่ได้ปลาว่าซั่น ย้ายมาสามหม่องแล้วเนี่ย โดดอีกด้วย บ่โดด มันๆเด้อ ลูกหลานหาอยู่หากินมื้อนี้ก็ได้ให้โชคให้หมานพี่น้อง ลุ้นไปนำกันจ้า ปลาขาวตะม่นจ้าพี่น้องตัวหนึ่งจ้าว้าย ไปแล้ว ปลาขาวม่วนน้อยจ้ะพี่น้องจ้านี่จ้ะ โอ้ยของก็อยู่เลิกๆพี่น้อง ที่ป้อนปลาแต่ละเทื่อกะ ของอยู่ตามโพดพี่น้องได้ก้มยาก ป้อนปลาใส่แต่เทื่อก็ยากยากพี่น้องได้ก้มน้ำ ห้องมันเลิกจ้ะ โดดไหม โดดปะ บ่โดด สาวอีสานก็ย้ายมาสามหม่องและหม่องนี้หม่องสุดท้ายพี่น้อง หาก็สิถืกปลานี่ล่ะจ้า อยู่ฮ่มต้นขี้เหล็กพี่น้องเย็นเย็น โอ้ยโดดออก น้องติ่งกระดุ้งแห้งโพดปลาตื่นโดดออกซ้ำจ้า ปลาเสื่อมน้อยจ้าพี่น้อง นี่จ้า พี่น้องจ้าปลาขะแยงจ้า ไม่ได้เอาถุงมือมานำเนาะ ปลาขะแยงจ้าพี่น้อง ชึบโอ้ยอย่าโดดออกเด้อของก็อยู่เลิกให้ เยอะก็บ่ถึง หาไม้แย่ หาไม้อันนี้แย่พี่น้อง ให้ปลามันลงของ โอ้ ปูตัวนี้ก็บ่ออกจากกระด้งแล้วปานนี้ เอ้า ไป น้องปลาขาวสองตัวจ้า จ่อมไปเรื่อยๆก็พอสิได้จับอยู่ดอกจ้าพี่น้องจ้า คันปลามันถึกเนาะ โอ้ย ใจจริงสาวอีสานน่ะคันเอามาน่าสิเอามาจักประมาณเส้น5เนาะพี่น้องพอดียกเพราะว่าปลาขาวปลาสร้อยมันโดดดีดีพี่น้อง คันกระด้ง4 ศอกมันยกบ่ทันปลาจ้ะ ปลาขาวน้อยจ้า จ้าพี่น้อง โอ้ยโดดอีกแล้วพี่น้องจ้า ยกบ่ทัน ยามสิยกยามใดกระโดดออกยามนั้นพี่น้องได้2ตัวจ้าปลาขาวม่วนจ้า โอ้โอ้โอ้ ปลากระจกจ้าปลาแว่นจ้า2ตัว แง่มันลงไปแง่มันลง ลงบ่ลงแล้วบัดเนี้ย ซิวน้อยจ้า ตัวหนึ่งจ้า ปลาสร้อยน้อยตัวหนึ่งจ้า โอ้ย นี่ก็บ่ถึง แม่มันลงไป นั่งยกเอาดีกว่าพี่น้องจ๋า เพื่อบ่ให้เป็นการปวดขาพี่น้อง <laughs> พี่น้อง สาวอีสานสิได้ยกบาทสุดท้ายแล้วจ้า ปลาเริ่มบ่ถึกละ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งผลงานของสาวอีสานนะจ้า ว่าสาวอีสานสิได้ปลาหลายบ่จ้า สาวอีสานบ้านๆสิไปเก็บเห็ดต่อพี่น้อง บัดนี้ยกกระดุ้งบ่ได้แล้วก็สิไปพุ้นละต่อไปเก็บเห็ดพี่น้อง มีหมู่แล้ว ทีแรกบ่มีหมู่ สาวอีสานก็บ่กล้าไปผู้เดียวนะ บัดนี้ได้หมู่ได้พวกแล้วจ้ะ พอแล้วพี่น้องจ้า สาวอีสานหุบกระดุ้งกันนะจ้า เดี๋ยวมาเบิ่งผลปลาของสาวอีสานที่ยกได้มื้อนี้กันจ้า ตอนนี้มาเบิ่งปลาสาวอีสานเด้อจ้า พี่น้องว่าได้จำใดจ้าพี่น้อง <laughs> แล้วก็ปลาบู ปลาบูตัวหนึ่งปลาขาวน้อย แล้วก็มีปลาโลดจ้า แล้วก็ปลาขะแยง ปลาเข็งนี่แหละพี่น้องได้ส่ำนี้ละจ้า จังใดก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้า ที่เข้ามาติดตามช่องเล็กๆน้อยๆคนนี้ เอาไปพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ